กลับมากันต่อกับ Swiss Round รอบที่ 4 นะฮะ ทั้งคู่ก็มีสกอร์ 3-0 กันเลยทีเดียวนะครับ กับคุณยามาดะและเด็กชายเบนนะครับผมมากับ leader สีดำล็อบลุจิไม่ใช่สีเหลืองนะฮะ แล้วก็ทางฝั่งขวาเป็นเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือหนวดขาวเจ้าประจำนี่เอง เปิด turn มาที่เด็กชายเบนก่อนนะฮะหนึ่งด้งแบบนี้จะไล่อะไรไหมแล้วไล่อีเวนต์ได้นะ โอ้โห มือดีครับ เปิด 5 ครับ หา character กลุ่มหนวดขาวได้ 1 ใบก็หยิบโอ้โห ของดีของเด็ดหนวดขาว SR กันเลยทีเดียวแล้ว ผ่าน turn ฮะ take life ไปครับ เป็นความสามารถของหนวดขาวนะฮะ เมื่อจบ turn ต้อง take life ขึ้นมือ แต่ว่า life เริ่มต้นจะมีถึง 6 life กันเลยทีเดียว คุณยามาดะเปิด 2 ด้งแล้วผ่าน turn นะฮะ เข้า turn ของคุณเด็กชายเบนซ์ใส่สุดนะฮะ 9,000 แล้ว take ไปเหลือ 4 life ครับสำหรับคุณยามาดะแล้วผ่าน turn กลับมาที่ turn ของคุณยามาดะครับ 4 ด้งครับตอนนี้จะได้เป็นคิซารุไหม ยังไงดีฮะ ถ้าไล่ character cost 4ก็จะตีไม่ได้นะ แล้วได้เป็นคู่ซันครับผมอ้าวลงมาได้จั่วหนึ่งนะฮะ และผ่าน turn แน่นอนเพราะว่า หนวดขาวมีพลังถึง 6,000นะ leader รุจิมีพลัง 5,000 ตีไปก็ไม่เข้าอยู่ดีนะครับ สั่งตีได้แหละ แต่ตีไปก็ไม่เข้าก็เลยไม่ตีอ่ะกลับมาที่เด็กชายเบนซ์ครับผม จะทำยังไงกับคู่ซันตัวนี้ดีฮะ แต่คงทำอะไรไม่ได้นะฮะ แล้วก็ตีไป 6,000 ครับผม แล้วให้กาด 2,000 เป็นทาชิงิครับ จากนั้นบิดเมาโก้ครับ KO 3,000 แต่ไม่มีเป้าให้ KO นะฮะ ก็ผ่าน turn ไป เข้า turn ของคุณยามาดะครับ ต้องสำหรับ2คนเนี้ยต้องมาดูกันท้ายๆเกมครับผม ต้นเกมก็จะพยายามเตรียมบอร์ดของแต่ละฝ่ายนะฮะ แล้วมาวัดกันใน turn ท้ายๆ คุณยามาดะครับ ตอนนี้ 6 ด้งนะครับผม จะเป็นอาคาอินุมาเหยียบเมาโก้ไหมนะฮะ แต่ก็สามารถชุบกลับมาได้นะเมาโก้อ่ะแล้วตีไปครับ 6,000 ขอกาดแค่1,000 เดียว จะให้วานิลาไหม แล้วให้เป็นฟินิกมันโก้ครับ มันโก้นี่มีขอบนะฮะ แล้วลงเป็นปู่กราฟครับผม เอาละฮะ ถ้าจับนอนก็ KO cost 4นะฮะ แต่ยืนคู่กับคู่ซันอย่างนี้คือ โอ้โห หนวดขาวนี่อันตรายนะฮะ เข้า turn ของเด็กชายเบนซ์ครับผม มาดูกันว่าจะลงเป็นอะไร ลง S ตอนนี้ก็ไม่ใช่คำตอบที่ดีนะฮะ เพราะว่า แต่ละ character ของคุณยามาดะนี่ไม่ได้นอนอยู่ ลบพลังไปก็เท่านั้นนะฮะ และไปอีโชครับ จะปั๊มหาหนวดขาวหรือเปล่าต้องมาดูกัน เปิด top 5 ครับ หาอันนี้จะต่างกับอีเวนต์นะ คือจะหา character ก็ได้ หรือจะหาอีเวนต์ก็ได้นะครับสำหรับอีโชใบนี้ แล้วเอาเป็นฟินิกมันโก้ครับ เอาละฮะ ขึ้นมือไป ตัวเลือกในการให้เลือกอาจจะน้อยนะฮะ เลยเลือกที่จะหยิบเป็นฟินิกมันโก้ แล้วก็ดงที่เหลือครับ จะได้อะไรแล้วไป 7,000 ครับ เข้าไปที่ leader ขอการ์ด 3,000 น่าจะ take ครับ แล้วเหลือ3 life แล้วครับตอนนี้ และยังเหลืออีก1 wave จากหนวดขาวอีก ต้องดูแล้วฮะ คุณเด็กชายเบนซ์ จะตัดสินใจยังไง แล้วตีซ้ำเข้าไปอีก 6,000 ฮะ ให้การ์ดเป็นทาชิงิใบที่ 2 และลงฟินิกมันโก้ครับผม KO ใครไม่ได้นะฮะ เพราะไม่มีพลังต่ำกว่า 3,000 ลงมา เข้า turn คุณยามาดะครับ ตอนนี้ก็เข้า ระยะอันตรายพอสมควรนะฮะ ถ้าเจออิโชนี่ก็ ศัตรูตัวฉกาจของหนวดขาวอะว่าง่ายๆ เหลือ 3-2 life แล้วนะครับ ตอนนี้ อย่างไรดี แล้วตีเข้าไปสดๆนะฮะ ไม่ได้จับนอนเพื่อ KO นะฮะ 6,000 ฮะ แล้วก็ตีไปที่มันโก้นะฮะ แล้วก็ชุบชีวิตมันโก้ด้วยการทิ้งอีเวนต์1ใบ ก็ทิ้งเป็น Radical Beam ไปนะฮะ โอ้โห ต้องดูนะฮะอย่างนี้ เอาละแบ่งด้งเท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่ครับเนี่ย ดูไม่ออกเลย จากนั้นติด1ด้งฮะ ไปที่ฟินิกมันโก้ครับ จะให้การ์ดหรือจะทิ้งเป็นอีเวนต์ดี ยังไงก็ได้นะ แล้วแต่เด็กชายเบนซ์เลย แล้วให้การ์ดนะครับ เป็นคุณมากิโนะฮะ โอ้โห แล้วมือทั้งคู่นี่ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ จะไล่เป็นอะไรลงมา หรือจะเอา คูซันตี แต่ว่าบิดแล้วครับ ลงมาเป็น เซนโงคุนะฮะ อันนี้ก็เมื่อตีก็จะได้ลบคอร์สเหมือนกันนะฮะ เอาละตัวลบคอร์สทั้งนั้นเลย แล้วผ่าน turn เปิดไว้2ด้งนะฮะ ถ้าเป็น Shockwave ก็คือเหยื่อจะเป็นอีโชนะฮะ บวก 4,000 และทำลายคอร์ส3ตัวตั้ง ซึ่งอีโชมีค่าไล่แค่1เข้า turn ของเด็กชายเบนซ์ครับผม เอาละฮะ เริ่มเข้าสู่ช่วง late game แล้วครับตอนนี้ จะได้เห็นในส่วนของ หนวดขาว SR หรือเปล่า และไปครับเป็น S หมัดเพลิงครับผม ลบพลังฮะ 3,000 แน่นอน ลบปู่กราฟนะฮะ แล้วจะได้ลบอีกตัวไม่แน่ใจว่าลบตัวไหน แล้วตีเข้าไปเลยฮะ ปล่อยแน่นอนเพราะว่าพลังต่างกันเยอะเกินไปนะฮะ แล้วก็ 7,000 ไปที่ leader ครับ เริ่มแล้วนะฮะ แล้วก็ โอ้โห ไล่ตีจาก 7,000 แล้ว 6,000 นะฮะ อ่ะ แล้วให้เป็นโคบี้กับแบนนิวฮะ แล้วก็อีก1ฮิตฮะ แล้วเป็น Shockwave ครับผม ทำลายอิโชไป เหลือ2 life แล้วก็เด็กชายเบน take ไป1เอาละฮะ เป็น2-1 life ไปแล้วตอนนี้ เข้า turn ของคุณยามาดะครับ เป็น10ด้งแล้วนะฮะ เป็น10ด้งแล้วตอนนี้ แล้วตีไปก่อนฮะ แล้วลบคอร์สไปที่ S นะครับผม เอาละฮะ ถ้าจะทำยังไงกับฟินิกมันโก้ตัวนี้ แต่คงต้องการ์ดไว้นะ เพราะถ้าไม่การ์ดเนี่ย จะเสีย character ไป2ตัวเนี่ย คือจะเสียหายเกินไป เพราะว่าโดนลบ cost แบบนี้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้ว 6,000 ซ้ำไปที่เมาโก้ฮะ เด็กชายเบนน่าจะการ์ดให้นะครับ หรือจะยอมทิ้งเป็นอีเวนต์ก็ได้ หรือยังไงดี เหมือนจะยอมทิ้ง เหมือน ไม่ให้นะฮะ ให้เป็นอีเวนต์นะครับผม เหมือนจะเป็นเตะจระเข้นะครับตะกี้ อย่างไรต่อครับสำหรับคุณยามาดะจะเป็นคู่ซัน10ไหมฮะ เพราะว่าเหมือนจะยังไม่ได้ใช้ด้งเลยสักใบ อย่างไรดีฮะ แบบนี้อ๋อแต่แยกด้งมา 4 6 6 เอ๊ะ อ๋อใช้ด้งไปแล้ว จากการติดไปที่ล็อบลุจิต้องขออภัยนะฮะ คู่ซัน10ไม่ได้แล้วตอนนี้ เหลืออีก9ด้งนะครับ เหลืออีก9ด้ง โอ้โห ต้องการตัว KO จริงๆนะ ต้องการตัว KO จริงๆ มีแต่ตัวลบคอร์สนะคะตอนนี้ เอาละฮะ คุณยามาดะจะไปต่ออย่างไรครับ เพราะว่าถ้า แล้วไม่มี blocker เนี่ยนะ ไม่งั้นน่ะ เจอหนวดขาวลงหนวดขาวเข้ามานี่ อาจจะหนักพอสมควรแล้วตีครับ ไปแล้วฮะ 8,000 ไม่แน่ใจตีไปที่ใครนะ leader หรือเปล่า อาจจะ leader นะ แต่ไปครับ Radical Beam เป็น9เป็น 10,000 ครับ โอ้โห แล้วลงเป็นซาคาสกิฮะ ทิ้ง1ใบทำลาย S เลยนะฮะ ทิ้งเป็นซาโบไป อันนี้ต้องบอกว่าทำลายได้นะฮะ เพราะว่าโดนลบ cost จากเซนโงคุไปแล้ว อ่ะ แล้วกลับมาที่ turn ของเด็กชายเบนซ์ครับผม โอ้โห แต่ไม่มี blocker เลยนะสำหรับฝั่งของคุณยามาดะ turn นี้เด็กชายเบนซ์ก็อาจจะตัดในส่วนของ ต้องตัดไอตัวลบ cost 2ตัวเนี่ย ไม่งั้นนะ โอ้โห turn หน้าอันตรายนะครับ ก็ต้องดูแล้วฮะ จะเป็นหนวดขาวหรือเปล่าใน turn นี้ ถามว่าเป็นจังหวะดีไหมก็จังหวะดีนะ ในการลงหนวดขาว แล้วก็ตีไปก่อนครับ 6,000 เอาละฮะ อาจได้เห็นแน่ ตีเปิดแบบนี้ แล้วให้การ์ดครับ เป็นทาชิงิอีกแล้วครับ ตีอีกครับ ซ้ำเข้าไปเลยฮะสำหรับเด็กชายเบนซ์มาแน่ครับ ทรงแบบนี้อ๋อแต่ตีไปที่ leader นะฮะ ตีไปที่ leader เอาละฮะ 8,000 ครับ อัดไปที่คุซันครับผม แล้วก็ปล่อยตายครับ แล้วผ่าน turn เหลือ 1 ด้งครับ โอ้โห ตอนนี้หนวดขาวยืน 8,000 แล้วนะฮะ leader หนวดขาวยืน 8,000 จากความสามารถของหนวดขาว SR โอ้โหเอายังไงล่ะครับเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวคือเด็กชายเบนก็ไม่มี blocker นะครับตอนนี้แต่ด้วยความที่ body หนาขึ้นถึง 8,000 และต้องการถึง2ฮิตเนี่ย ตีปิดยากอยู่ครับตอนนี้ตีปิดยากพอสมควรแล้วมีเปิดด้งไว้1เนี่ย ยังไงได้เจออีเวนต์แน่นอนเด็กชายเบนซ์คงคำนวณไว้หมดแล้วฮะว่ายังไง turn นี้ก็ไม่ใช่ turn สุดท้ายแน่ การ์ดไหวอยู่ แล้วก็เอาเซนคุตีเข้าไปครับตีไปที่เมาโก้ครับแล้วปล่อยเลยนะฮะไม่การ์ดปล่อยไปเลย แล้วก็ลบคอร์สไปที่หนวดขาวนะฮะ ลบคอร์สไปที่หนวดขาวแบบนี้ต้อง ดูนะฮะ ว่าจะเอาอะไรมา KO ได้ ยังอยู่ใน turn ของคุณยามาดะนะฮะ ยังไม่ได้ใช้ซักด้งนะครับตอนนี้ เสียบ1ครับไปที่ล็อบรุจิครับแล้วตีไป 6,000 เห็นว่าเคลียร์มาโก้ตัวแรกได้เลยจะตีอีก1ตัวแต่ว่ากาดให้นะครับ ตัวนี้ไม่ปล่อยแล้วนะฮะ ต้องบอกว่ายอมแค่1นะฮะแต่อีก1นี้ไม่ให้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวตัวตีจะหายหมด เหลืออีก9ด้งสำหรับฝั่งของคุณยามาดะนะฮะ ไปครับ เป็น 8,000 นะฮะ1ด้งแล้วตีเข้าไปครับ อาจจะเป็นใครครับเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ leader หรือเมาโก้ ถ้า leader นี่ อ้าว ให้การ์ดนะครับผมแสดงว่าตีไปที่ leader นะฮะ จากนั้นไล่เป็น blocker 2ตัวคิซารุครับผมแล้วผ่าน turn เลย กลับมาที่ turn ของเด็กชายเบนซ์นะฮะ เอาละฮะ ต้องดูแล้วครับจะมา มหกรรมหนวดขาวหรือเปล่านะฮะว่าจะลงมาอีกตัวไหมถ้าลงอีกตัวคือ หนักสำหรับคุณยามาดะสุดๆเลยนะฮะ มาดูกันฮะ จะอย่างไรดีกับ ช็อตนี้ ของเด็กชายเบนซ์ อันนี้ภาพไม่ได้ค้างนะครับกำลังนั่งคิดอยู่ ยังไงก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ4ร้านที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาคือ ไล่ตามโลโก้เลย Box and Bill นะฮะ Playful Turbo on Board และสุดท้าย Rabby Smile ครับผม สำหรับการแข่งขัน Flagship Main Event ศึกชิงแชมป์ Run Number ในประเทศไทยนะฮะ ก็จัดไปเมื่อวันที่ 23 เดือนกรกฎาคมนะฮะถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่อีกอีเวนต์หนึ่ง คือผู้เข้าสมัครทั้งหมด 256 คนนะฮะแล้วตีเข้าไปครับ 6,000 การ์ดด้วยป้าสรุครับ จะออก action อะไรต่อแล้วตีไปครับ 10,000 ครับตีไปที่เซนโงคุนะฮะ ขอเซนโงคุจะให้ blocker ไหมแล้วให้เป็นคิซารุไปเลยนะฮะ ไม่ยอมให้คีย์หลักนะครับแล้วลงมาครับเป็นหนวดขาวแล้ว 8,000 ตีเข้าไปที่เซนโงคุฮะ จะให้เป็นเซนโงคุหรือจะให้เป็นคิซารุครับ จังหวะนี้ โอ้โห คือต้องบอกว่าถ้าการ์ดนี่ก็คือเสียถึง2ใบเลยนะฮะ เป็นอะไรที่หนักหนาสำหรับคุณยามาดะอยู่นะครับ โอ้โห หนวดขาวตัวที่2นี่คือกดดันสุดๆนะฮะ กดดันสุดๆ ไม่แน่ใจว่า search อยู่บนมือตั้งแต่แรกแล้ว search มาเพิ่มหรือเปล่านะสำหรับเด็กชายเบนซ์ แล้วเหมือนจะเสียสละเป็นคิซารุไหมฮะ และยอมให้เป็นคิซารุนะครับผม เข้า turn ของคุณยามาดะ ถ้าแบบนี้อาจจะมีอะไรมา KO หนวดขาวสักตัวได้นะฮะ ถึงยอมเก็บในส่วนของเซนโงคุเอาไว้ กลับมาที่คุณยามาดะ แต่ตอนนี้ต้องย้ำว่าหนวดขาวยัง 8,000 อยู่เท่าเดิมนะฮะสำหรับตัว leader ยัง 8,000 อยู่เท่าเดิมนะฮะ โอ้โห หนาเป็นกำแพงที่ต้องแบบฝ่าขึ้นไปให้ได้นะครับ แล้วถ้าตีในส่วนของมาโก้ตอนนี้เนี่ย ทางฝั่งของเด็กชายเบนก็อาจจะยอมปล่อยก็ได้นะฮะ เพราะว่าตัวตีค่อนข้างเพียงพอเลยแหละ ถ้าไม่นับว่าคุณยามาดะจะมี blocker ลงมานะฮะ โอ้โห เพราะว่าถ้าตีเมาโก้เข้ามาแล้วปล่อยเนี่ย กลายเป็นว่าต้องเขย่งขึ้นไปตีตัว leader 8,000 ใน step ต่อมา ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยพอสมควร เอาละฮะ ต้องมาดูกันว่าคุณยามาดะจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ ในช็อตนี้ โอ้โห เป็นเกมที่ค่อนข้าง สูสีดูดีอยู่พอสมควรเลยนะ มันจริงๆครับเกมนี้ ถือว่ามีตัว body ใหญ่ๆดูสำหรับคุณยามาดะ นั่นคือเซนโงคุและอาคาอินุนะฮะ อย่างไรดีครับ และไปครับ 10,000 ครับผม 10,000 ฮะ น่าจะ leader โอ้โห น่าจะเป็นการตัดสินใจตีปิดแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับฝั่งของคุณยามาดะ 10,000 แบบนี้ก็ขอ2ใบนะฮะ เด็กชายเบนซ์จะจ่ายเป็นอีเวนต์ไปเลยไหม โอ้โห ตอนนี้คิดแล้วนะฮะ แล้ว take ครับผมขึ้นมือไปฮะ ได้อะไรไปไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แบบนี้ คุณยามาดะจะ all in เลยหรือเปล่า 8,000 นะครับสำหรับในฝั่งของหนวดขาว ถ้าเด็กชายเบนซ์รับแบบนี้แสดงว่าช็อตที่เหลือน่าจะรับอยู่นะฮะ เลยตัดสินใจ take ขึ้นมือไปเลย เอาละฮะ ต้องมาดูแล้วคุณยามาดะจะทำอย่างไรนะฮะ ไม่ตีเข้าไปที่เมาโก้แบบนี้อาจจะตัดสินใจตีปิดแล้วหรือเปล่า life เป็นศูนย์แล้วนะครับสำหรับเด็กชายเบนซ์หรืออาจจะกังวลในส่วนของหนวดขาวตัวที่3นะฮะเลยตีเข้าไป มาดูกันฮะ กับด้งที่เหลือจะเป็น blocker ไหม โอ้โห ตอนนี้ก็ต้องการนกฮูกสุดใจเลยนะฮะ มาสัก2ตัวเนี่ยคือแบบ เล่นต่อได้ มาดูกันฮะ ฝั่งของคุณยามาดะยังเป็น turn ของคุณยามาดะอยู่นะฮะ การ์ดด้งที่เหลืออีกเท่าไหร่ครับเนี่ย น่าจะประมาณ น่าจะ7ด้งนะ เหมือนจะใช้ไปแค่อาคาอินุ3ด้ง เหมือนจะอาคาอินุแค่3ด้งนะฮะ ยังเป็น turn ของคุณยามาดะอยู่นะฮะ โอ้โห เนี่ยนะฮะ พอเป็น Swiss Round นะฮะ รอบยิ่งสูงขึ้น ความกดดันก็ยิ่งเพิ่มตามมานะฮะ คือสวิตช์1สวิตช์2เนี่ย เรายังมีโอกาสแพ้ได้อยู่นะฮะ แต่พอว่าเราขึ้นสู่ Swiss Round รอบสูงๆเนี่ย ถ้าแพ้เนี่ย rate มันอาจจะตกได้นะฮะ เลยมีการ ที่แบบว่ายังไงอะ กลัวนะฮะ มีความกดดันว่า rate ตัวเองจะตกอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยแข่งงานใหญ่นะ อยากให้มาลองเปิดประสบการณ์สักครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตามสีร้านเนี่ยตามโลโก้เนี่ยยังไงเดี๋ยวได้มีจัดงานแข่งใหญ่กันอีกแน่ แล้ว all in ครับผม7บวก5 13ฮะ 13 13,000ต่อ 8,000 แล้วให้ไปเลยครับ Radical Beam จากนั้น มีอะไรครับ อีก 1,000 เป็น 5,000 ครับผม แล้วเอาเซนโงคุตีไปแล้วกาดไปด้วยมากิโนะนะฮะ โอ้โห เนี่ยครับเด็กชายเบนซ์ ไปครับ 7,000บวก 5,000 12,000สิแล้วเด็กชายเบนซ์ก็กาดเพิ่มเป็น 13,000 โอเคตะกี้คำนวณผิดต้องขออภัย ตีไปด้วยหนวดขาว take life ครับ จากนั้น ก็น่าจะ all in ไปแล้วนะครับ เพราะว่าในฝั่งของคุณยามาดะไม่มี blocker และเด็กชายเบนซ์ ใส่สุดแน่นอนฮะ ใส่สุดแน่นอน และเป็นมาโก้ตีเข้าไปครับ แล้วกาดไม่พอนะครับผมจบเกมไปเป็นชัยชนะของเด็กชายเบนนะครับผม เดี๋ยวทุกท่านไปต่อกัน Swiss Round รอบที่ 5 กันได้เลยครับ